iPhone โทรศัพท์จะมาวัดน้ำตาลได้ยังไง ถ้าผู้ชมสนใจ ดูนะครับดูตาม ผมจะแสดงให้ดู แล้วก็หาซื้อได้ที่ Manager Lab ลองโทรเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ เราจะขึ้นที่หน้าจอ เครื่องมือที่เราใช้ในการวัด มีตัวเล็กๆแค่นี้ครับ เล็กๆแค่นี้ครับ แล้วก็ผมจะเสียบนะครับเข้าไป ก่อนจะเสียบเปิดโปรแกรมก่อน นี่ตรวจวัดน้ำตาลคนอื่นมาเยอะแยะเลยนะครับตรวจคนนี้คนนี้ก่อนอาหารหลังอาหารวัดหมดนี่นะครับ แล้วจะตรวจเพื่ออะไร ดูก่อนนะครับ วัด ปั๊บ พอเสียบไปปั๊บเครื่องเขาจะเริ่มเดิน เขาก็บอกว่าให้เราใส่สตริปเล็กๆเนี่ยครับผมจะใส่ให้ อยู่ในกล่องนี้นะครับอยู่ในกล่องขนาดนี้ นี่ครับ เครื่องแค่นี้ครับใบเล็กๆแค่นี้ครับ เป็นเครื่องวัดเขาให้ใส่ผมก็ใส่ตามนะครับ เอาละ จากนั้นจะเจาะเลือดวัด เอาละครับจะวัดไปทำไม ผมจะบอกตัวเลขก่อนนะครับผมก็ยังไม่รู้ของผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะผมได้พูดทำงานผ่านอาหารไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องวัดว่าถ้าตอนเช้าผมห้ามเกิน100ถ้ากินอาหารไปแล้ว ต้องอย่าให้เกิน140โดยเฉลี่ยนะครับถ้าเป็นเบาหวานแล้ว140ถึง190ไม่เกิน ถ้ารักษาระดับต่ำได้ ถือว่าเกิดชัยชนะถ้าเครียดครุ่นคิดอย่างนี้น้ำตาลอาจจะขึ้น ลองดูนะครับ ผมจะเจาะเลือดยังไงครับ ผมก็จะมีเข็มเล็กๆซึ่งใช้แล้วครั้งเดียวหมดไปเท่านี้ครับเล็กๆใช้กับ iPhone อีกหน่อยท่านผู้ชมไม่ต้องมาพกเครื่องน้ำตาลแล้วครับแค่โทรศัพท์กับอุปกรณ์เล็กๆไม่กี่ชิ้นแค่นี้ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนป่วยเป็นโรคน้ำตาลต้องการคุมน้ำตาลจากนั้นผมก็เปิดสลัก หมุนออกนะครับจะใส่เข็ม ฟังดูน่ากลัวนะครับ แล้วก็เข็มอยู่เนี่ยครับ เล็กๆผมก็ทำการหมุนหัวออก พอหมุนหัวออกก็เหลือเข็มนะครับอยู่ข้างบนสุด ใส่มันเข้าไป ใส่ให้สุดนะครับ ปั๊บกดไว้แล้วก็ถ้าไม่กดไม่ชัวร์ดึงข้างหลังเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่หัวปากกา ปั๊บ ตามนี้นะครับ ผมใช้เบอร์3เพื่อไม่ให้เจ็บเกินไปนะครับมันไม่เจ็บหรอกครับแต่ว่าปรับหัวข้างบนเป็นเบอร์3เนี่ยครับจะอยู่ตรงหัวนี้พอดี ผมจะเจาะเลือดนะครับ ผมก็เลือกตรงปลายนิ้วข้างบนสุดเพื่อจะเป็นจุดรวมของเซลล์ประสาทนะครับ แล้วก็ เจาะลงไป เลือดก็จะออกมา สดๆอย่างนี้นะครับจากนั้นผมก็จะให้สตริปนี้ดูดไปแล้วก็ดูว่าน้ำตาลในเลือดผมมีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับกำลังคำนวณ107ครับ เรียบร้อยครับ เวลา 13:29 น.ผ่านมื้ออาหารไปแล้ว ปลอดภัยครับและเราก็สามารถบันทึกได้อีกว่าตรงนี้เป็นก่อนอาหารหลังอาหารออกกำลังกายและเก็บสถิติทุกวันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พลอตเป็นกราฟได้ ดูว่าพฤติกรรมเราตอนนี้เครียดหรือเปล่ามีอารมณ์เป็นอย่างไร เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมสนใจ เรื่องนี้นะครับ อันนี้ชนะขาดเลยผมไปดูแบรนด์ทั่วโลกมาแล้วนะครับ คือในแง่ของการพกพาเล็กมาก แล้วก็เข็ม พวกนี้ใช้ครั้งเดียวจบทิ้งเลยนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องทิ้ง แล้วก็บันทึกเป็นสถิติของเราจบแล้วครับ เครื่องเล็กนิดเดียวพกพาไม่ต้องมีเครื่องตรวจน้ำตาลอย่างอื่นเป็นพกพาขนาดใหญ่ๆนะครับและก็สามารถตรวจตลอดเวลาว่าหลังอาหารมื้อนี้เรากินดัชนีน้ำตาลสูงหรือต่ำมากน้อยแค่ไหน แล้วก็กินถูกหรือเปล่า น้ำตาลมื้อนี้แป้งน้ำตาลมากไปหรือยังพอหรือยังสำหรับแป้งน้ำตาล ตัวเลขเท่าไหร่ครับทวนอีกทีหนึ่ง ตอนเช้าก่อนอาหาร101หลังอาหารห้ามเกิน140ถ้าเกิน140ขึ้นไปถึง199ยังไม่ถือว่าเบาหวานแต่ถือว่าน้ำตาล บกพร่องต่อการทนน้ำตาล แต่ถ้าเกิน200หลังอาหารแล้ว หรือการกินกลูโคสนะครับกินกลูโคส 75% 75 กรัมขึ้นไปเนี่ยกินน้ำตาลแล้วขึ้นถุงเกิน200เสี่ยงเบาหวานครับ แต่ถึงยังไงอย่าไปเชื่อเบาหวานเพราะเบาหวานน้ำตาลกระแสเลือดมันขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมครับทั้งวัน แต่เราทำร้ายตัวเองทุกวันถ้าไม่ควบคุมอารมณ์สติสัมปชัญญะและการกินน้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมีเครื่องมือเล็กๆมีประโยชน์ยังไงครับ การรู้น้ำตาลก่อนอาหารและหลังอาหาร ก่อนอาหารนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะวันหนึ่งก็ตรวจครั้งหนึ่งจบแล้ว การตรวจน้ำตาลหลังอาหารมีประโยชน์ตรงที่ 1. ถ้าคนมีปัญหาหลอดเลือด จะต้องควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้สูงตลอดเวลา ก็ไปถึงการควบคุมการกินให้ได้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ปัญหาหลอดเลือดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสโตรกหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ รวมถึงคนที่มีไขมันพอกตับ รวมถึงคนผู้ป่วยมะเร็งยิ่งแล้วใหญ่ครับน้ำตาลเป็นอาหารของมะเร็งดังนั้นต้องรักษาระดับน้ำตาลให้ลงต่ำไว้ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ตามมื้ออาหารแล้วนะครับต้องควบคุมแบบไม่มีแป้งน้ำตาลเลยควบคุมอารมณ์ ให้ได้สงบ ไม่เกินค่ามาตรฐาน ตัวเลขย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนเช้าอดอาหารเกิน8ชั่วโมงไม่เกิน100ถ้าวันเป็นวันปกติไม่ควรเกิน140หลังอาหารแล้วหรือมื้อปกติ ถ้าหลังอาหารไปแล้วก็140ถึง199ไม่ค่อยดีแล้วนะครับไม่เป็นเบาหวานนะครับแต่ว่ามีภาวะบกพร่องต่อการทนน้ำตาล เกิน200เป็นเบาหวานนะครับต่อให้ตอนเช้าตรวจก่อนอาหารตรวจแล้วไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกินกินอาหารแล้วเกิน200เป็นปัญหาต้องควบคุมการกินครั้งใหญ่ แล้วก็ปฏิวัติการกินครั้งใหญ่